อยู่ไหนฮะอยู่ไหนอ่าตรงนี้อ่ะก็มาดิครับระเบิดไปหนึ่งทีสองทีสามทีเออโอ้โหตายครับผม คุณเคยมีปัญหาแบบนี้หรือไม่ เวลาเล่นเกมกำลังมัน แต่ก็มีข้อความเด้งเข้ามารบกวนทำให้เรารู้สึกรำคาญ แล้วก็เวลาเล่นเกมอยู่ดีๆ เครื่องอาจจะช้าหรือว่าค้าง จนทำให้เล่นเกมแพ้คนอื่นได้ แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณใช้ NoxCleaner แล้วก็วันนี้เนี่ยมีกิจกรรมแจกด้วยนะผมอย่าข้ามช่วงนี้ไปเลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันเคลียร์ขยะนะครับผม ก็จะกำจัดไฟล์ขยะเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็ช่วยให้เครื่องของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มความเร็วเกมนะครับผม ก่อนเล่นเกมนะผมก็เข้าแอปเพื่อเพิ่มเกมเนี่ยที่ต้องการเร่งความเร็วนะครับผม จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการเล่นเกมดีขึ้นนะครับ และยังปิดการแจ้งเตือนจากแอปอื่นๆเวลาเล่นเกมได้ด้วยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันในการล็อกแอปนะครับผม ซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยครับผมว่าจะล็อกแอปไหนนะ ซึ่งเราสามารถตั้งรหัสผ่านสำหรับแอป ก็เหมือนเป็นแบบการตั้งรหัสอีกชั้นหนึ่งสำหรับแอปที่ต้องการล็อกนะครับ แล้วเราก็สามารถแบบว่าอ่ากดเลือกกดล็อกได้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ต้องการล็อกแอปแล้วเนี่ยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นรางวัลนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย NoxCleaner เขาได้แบบจัดกิจกรรมนะครับผม จัดกิจกรรมในการแจกบัตร TrueMoney ทั้งหมด สี่ รางวัลนะครับผม มี หนึ่งพัน บาท หนึ่ง คนนะครับผม ห้าร้อย บาท สอง คน สามร้อย บาท สาม คน แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่ คนนะครับ กติกาก็คือต้องโหลดแอป NoxCleaner นะครับผม พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปกดให้ ห้า ดาวที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่า hashtag NoxCleaner ครับผม แล้วก็ hashtag ฟังก์ชันที่ชอบ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องพิมพ์แบบนี้นะครับ แต่หมายถึงเราชอบฟังก์ชันไหนอะไรเงี้ยก็คอมก็แฮชแท็กไปนะครับผม ซึ่งระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งทีมงานจะประกาศรางวัลภายใน หนึ่ง ธันวานะครับ ก็ไปร่วมกิจกรรมได้ครับผม แล้วก็สำหรับแอป NoxCleaner เนี่ยสามารถกดโหลดได้จากใต้คลิปผมได้เลยนะครับผม เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผม ParKilleRz เกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราอยู่เกม Minecraft ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะครับผมก็มี Data Pack น่าสนใจมาเล่นครับผมก็เราเนี่ยจะมีอ่า Ender Pearl นะครับผมเพิ่มมาใน Minecraft แบบเยอะมากๆเลยนะครับประมาณ สิบ กว่าอันเลยนะครับผมก็นี่คือวัตถุดิบที่จะ craft นะครับแต่ว่าอย่างแรกครับผมเราจะต้องสร้างกล่อง craft เพื่อที่แบบว่า craft อุปกรณ์พวกนี้ก่อนนะครับก็อย่างแรกเราต้องมีอ่ากล่อง craft นะครับผมกับ dropper นะครับก็อย่างแรกวาง dropper อย่างนี้ปุ๊บอ่าแล้วก็โยนกล่อง craft เข้าไปครับผมปุ๊บอ่าเราจะได้อ่า custom crafter นะครับซึ่งไอ้เจ้ากล่องนี้เนี่ยก็เอาไว้ craft เอ่อเป็นกล่อง craft นะครับที่เอาไว้ craft Ender Pearl พวกนี้อีกทีนะครับหวังว่าจะไม่งงนะก็โอเคอันนี้ก็คือสูตร craft เลยครับผมมาเดี๋ยวหยิบมาก่อนนะครับก็อย่างแรกเนี่ยเอากล่อง craft วางไว้ตรงกลางนะครับผมเอา Ender Pearl เนี่ยวางไว้อ่าหกอันข้างๆนี้นะครับแล้วก็ Eye of Ender หนึ่ง สองแบบนี้ครับผมนี่ก็จะได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น Ender Crafter ครับผมเป็นอ่าที่ craft Ender นะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมปึ๊บอ่ะเริ่มมาแรกเลยดีกว่านะครับก็ใช้ไอ้เจ้าเอ่อ Chorus Fruit นะครับมาอย่างนี้แล้วก็ Ender Pearl นะครับโอเคครับผมก็เวลา craft ก็คือเอาเนี่ยเอาวัตถุดิบวางไว้ข้างบนนะครับแล้วก็ อ่า Ender วางไว้ตรงกลางนะครับปุ๊บก็จะได้มาแล้วผมอันนี้ก็จะเป็น Chorus Pearl นะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยผมก็จำไม่ได้ทุกอันนะคือผมพอไปอ่านมาแล้วว่าแต่ละอันเป็นยังไงแต่บางทีอาจจะลืมนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเดี๋ยวผมอ่า game rule ก่อน keep inventory นะครับเพราะว่าของจะได้ตกไม่ตายนะโอเคจะลองโยนไปนะปุ๊บเอาละฮะปาไปแล้วครับปุ๊บเฮ้ยจะอ่าโอเคผมก็เมื่อกี้แวะไปอ่านมานะครับไอ้เจ้าผลอันนี้เนี่ยไอ้เจ้า Ender อันนี้นะครับผมมันเวลาแบบเราโยนไปใช่ไหมมันจะแบบไปโผล่รอบๆนะครับพื้นที่ที่เราลงอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองโยนใหม่ๆแล้วกันเฟิร์ฟเฟิร์ฟเฟิร์ฟกล่องครับอยู่นี่นะครับผมชึบชึบอ่ะขอลองใหม่ฮะโอเคลองเป็นแบบตรงนี้แล้วกันปุ๊บอ่าลงตรงนี้ปุ๊บอ่าเนี่ยคือเราโยนตรงนั้นใช่ไหมแต่เราวางมาตรงนี้คือมันจะแบบเหมือนอ่ะสุ่มๆรอบๆนะครับผมบริเวณที่เราโยนไปนะโอเคต่อไปครับผมเป็น stone ฮะโอเคมา วาง stone แล้วก็วาง Ender Pearl นะครับเอาทำไมไม่ได้วะผมว่าผมไปดูสูตร craft มาอ่ะช่างมันแล้วกันนะครับผมอ่ะต่อไปเลยแล้วกันเป็น redstone นะครับอันนี้น่าจะได้นะชึบชึบอ่าก็จะเป็นอ่า fast pearl นะครับผมซึ่งเป็นสีแดงเลยนะก็ขึ้นชื่อว่า fast นะครับก็คือเร็วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเร็วกว่า Ender Pearl ทั่วไปผมลองดูแล้วกันฟืบเอาละโหถือว่าพุ่งไปเร็วนะครับเนี่ยอืมคือปกติ Ender Pearl มันก็จะมีแบบความช้าใช่ไหมอันนี้คือพุ่งมาเร็วมากนะครับเดี๋ยวขอตายกลับไปก่อนแล้วกันเออ เออไม่ตายด้วยนะฮะฮึบ เอื้อโอเคครับผมต่อไปเป็น Apple ทองนะครับก็เป็นทองวางครับผมแล้วก็ Ender Pearl นี่ไงมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น Golden Pearl ครับผมอ่ะลองโยนไปดูนะครับฟืบโป๊ะนี่ครับผมเราก็จะได้อ่า Regen สองกับ Absorption มานะครับก็คือจะมี heal นะแล้วก็มีหัวใจ แบบเป็นเกราะสีทองเพิ่มเข้ามานะครับผมก็เหมือนเรากิน Apple ทองนี่แหละนะครับโอเคฟืบฟืบฟืบต่อไปอันนี้เป็น Chorus Fruit นะครับผมปึ๊บปึ๊บวางไปฮะปึ๊บอ่ะ Hanging Pearl ครับผมก็เรื่องที่ผมไปอ่านมานะเหมือนแบบมันจะแบบเกาะแบบค้างเอาไว้นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองตรงกำแพงนี้ละกันนะครับโอเคมาลองโยนไปดูครับผมปึ๊บเฮ้ย <laughs> นี่มันค้างอยู่บนอากาศงี้เลยเหรอเอาแล้ว ผมผมต้องทำไงดีครับคุณผู้ชมเอ้ยจะโอ้ตกแล้ว เอ้ยอ๋อคือมันค้างอยู่บนอากาศอย่างนั้นเหรออันนี้คือแบบถ้าไม่ลองก็จะไม่รู้นะครับเดี๋ยวลอง craft ไปกันหนึ่งดูโอเคได้มาแล้วไหนลองโยนซิปุ๊บอ่ามันจะค้างอยู่บนอากาศอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วมันก็จะ warp เราไปตรงนั้นนะครับ ตึ๊บอ่าประมาณนี้เนาะโอเคต่อไปเป็นไข่ไก่นะครับผมปึ๊บอ่าก็วางไข่ไก่ไปแล้วก็วางอันนี้ไปครับผมปึ๊บออกมาเป็น infested pearl นะครับซึ่งถ้าเราปาอันนี้เนี่ยมันก็จะมี Endermite เกิดครับผมซึ่งอยู่ไหนนะ อ่าอยู่นี่นะครับผมเอ้ยเอ้ย Endermite ผมเกลียดแล้วพวกหนอนนี้จริงเลยนะครับผม เห็นแล้วขนลุกนะครับอ้อเออตายโอเคอันนี้ Emerald นะครับ ก็ craft ไปเฟิร์ฟเฟิร์ฟอ่าเป็น Instant Pearl ครับผมอันนี้เหมือนแบบเท่าที่ผมไปอ่านมามันเหมือนแบบมันเอาเราขึ้นห้าสิบบล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูแล้วกันฟึบปาไปวู้วู้ อ๋อคือแบบเมื่อกี้รู้สึกเหมือนลอยนะครับผมลอยขึ้นไปอ่ะห้าสิบบล็อกเลยนะขอลองใหม่สิอ่ะโยนเนี่ยฟึบ เอาละฮะเอาละฮะน่าสนใจครับผมอันนี้ ขอลองใหม่หน่อยปึ๊บ emerald นะฮะปึ๊บขอใหม่ซิเอาเป็นตรงนู้นอ่ะ <laughs> ขึ้นมายังสูงเอือตายเลยครับผม โอเค ต่อไปเป็นปลานะครับปลานี้ปลามาวางปึ๊บเป็น pearl อ่ะ Jester Pearl ครับผมโอเคเดี๋ยวลองปลากันเลยนะครับก็โยนไปฝั่งนู้นแล้วกันโบะอ่าพอเราโยนไปปุ๊บเราก็จะล่องหนนะแต่เราไม่ได้ว้าไปตรงนั้นเหรออะไรกับคำเนี่ยได้ล่องหนมาประมาณสิบวินะครับผม ปุ๊บอ่ากลับมานะครับเอ้ยเดี๋ยวคือเราไม่ได้ว้าไปด้วยเหรอเอาใหม่สิปลานะครับ Ender Pearl โอเคมาไหนลองใหม่สิไปตรงนั้นแล้วกันชึบเออเราโยนแล้วเราแบบหายตัวนะครับผมแต่ไม่ได้วับโอเคต่อไปเป็น gunpowder นะครับ gunpowder แล้วก็อันนี้ฟึบอ่าอันนี้เป็น ninja pearl ครับผมก็เป็นสีเทานะครับก็สำหรับ ninja pearl เนี่ยก็ปาไปแล้วผมฟึบ โบะอ่าก็ว้ามานะครับแล้วตัวเราเนี่ยก็จะล่องหนด้วยนะครับผมอารมณ์แบบเหมือนแบบนินจานะแบบปาปาควันระเบิดอย่างนี้แล้วล่องหนได้อะไรประมาณนี้นะครับผมต่อไป feather นะครับหรือว่าขนนกนั่นเองมาครับเลยชืบก็เป็น no gravity pearl ครับผมเขาบอกว่าคือมันจะแบบปาเป็นแบบตรงๆไปเรื่อยๆนะครับผมนะแบบเนี้ยไปเรื่อยๆประมาณสามสิบวินะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปชนอะไรนะครับสมมติไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันชนกำแพงผมก็คงจะไปโดนกำแพงนะครับก็น่าจะเหมาะสำหรับเหมือนแบบเพื่อแบบหากำแพงอย่างนี้เลยเนาะหาภูเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าปาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วไม่ชนอะไรมันก็ไปเรื่อยๆนะครับงั้นปล่อยมันไปอย่างนั้นก่อนแล้วกันนะครับถ้าผมไม่วาร์ปแสดงว่าไม่ชนอะไรนะโอเค ต่อไปเป็น firework ครับผม ปึ๊บปึ๊บ craft มาฮะอันนี้คือ party pearl ครับผมหืมมันแบบว่าสีนี่คือวนสีไปเรื่อยๆนะครับสังเกตที่รูปตรงนี้ดูนะฮะ โอเคมันจะเป็นยังไงลองดูนะผมปึ๊บโบะ อ้าวอ้าวไม่เกิดอะไรขึ้นเหรอแล้วแต่เมื่อกี้ผมปามามันมีแบบหลายสีเลยนะโอเค เดี๋ยวมานั่งนับ มันจะทำอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวลอง craft ใหม่ฟึบอ่ะปาร์ตี้อ่ะผมลองโยนขึ้นไปบนอากาศแล้วผมฟึบเออ <laughs> มีไฟเอ้ยมีเพลงด้วยเหรอเอ้ย <laughs> ว้าไปทั่วเลยนะฮะจังหวะนี้อือหืออะไรกับคำเนี่ยโอ้โอ้โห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 มาใต้น้ำปุ๊บอืออีกแล้วอีกแล้วเอ้ย <laughs> งง มันเริ่มจะงงนะครับจังหวะนี้โอ้โหว้าไปทั่วเลยครับก็เป็นเหมือนเป็นเพลงนะครับแล้วก็วาร์ปเราไปทั่วนะครับโอ้โหโอ้โหหยุดยังหยุดยังอือหืออือหือ เอาโหโอเคเฮ้ยยังเหรอ อือหือ อี ดี เอ็ม ด้วย อ๋ออ๋อโอ้โหอุ้ย โอ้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  โอเคจบแล้วเหรอ <laughs> งงมากนะครับผมเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยโอ้โห สุดยอด มาต่อไปผมใช้สองสีนี้ครับผม อ่า Ender Pearl นะ ฟึบฟึบก็วางไปครับผมบนล่างนะครับปึ๊บอ่ามันก็จะเป็น Safety Pearl นะครับซึ่งขึ้นชื่อว่า Safety Pearl เนี่ยมันก็จะทำให้เราปลอดภัยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอืมเดี๋ยวขอลองไปโยนกับภูเขาแล้วกันนะเอาละครับจังหวะนี้อยู่ภูเขาแล้วครับโยนไปเลยนะครับฟึบเป็นยังไงอ่าเป็นไงฮะตอนนี้ก็ปลอดภัยนะครับอยู่ตรงนี้เท่าที่ผมจำได้ที่ผมไปอ่านมานะเหมือนแบบว่ามันจะเอ้ยเดี๋ยว time set ก่อน คือ safety pearl เนี่ยมันเหมือนแบบว่า ถ้าสมมติเราปาไปเจอกับแบบลาวาอย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบว่าได้กันไฟมาอะไรอย่างงี้นะครับ สมมติถ้าเราแบบ ปาแบบอยู่บนอากาศยังไงดีวะ มันก็จะแบบปรับตกช้าให้เราอะไรเงี้ย แบบมันก็จะเป็น safety ให้เรานะครับ ต่อไปเป็น slime ball แล้วกันมา slime ฟืบฟืบนะครับ ผมก็นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ slime pearl นะ ลองโยนดูฟึบปึ๊บปึ๊บ ก็คืออ่าไอ้เจ้า slime pearl นะครับผมมันจะเด้งให้ก่อนรอบนึงนะ แล้วก็ค่อย warp นะครับผม เมื่อกี้สังเกตเห็นนะมันจะเด้งไปรอบนึง อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะครับ ชืบชืบอ่ะประมาณตรงนี้แล้วกัน โยนเลยปุ๊บ เห็นไหมมันจะเด้งรอบนึงแล้วก็มา warp ตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นั่นเองเนาะ เฮ้ย Endermite เหรอ มาทำไม มาทำไมครับ เฮ้ยจะอืม เออ โซมัน โซมัน ตาย ต่อไปเป็น lapis lazuli ครับผมปึ๊บคลามเลยฮะ ก็อันนี้เป็น slow pearl ครับผม ตอนแรกมีแบบโยนแล้วเร็วใช่ไหมอันนี้โยนแล้วช้า ผมลองสังเกตฟืบ ก็ <laughs> จะช้านะโอ้โหเกือบตาย เกือบตาย ใหม่ดีกว่าเว้ยแต่เหมือนกำลังจะตายเหมือนกันนะเนี่ย มาขอลองดูหน่อย อันนี้ slow pearl เฮ้ยจุ๊บ อ่าฟืบก็ค่อยตกเงี้ยปุ๊บ อ่า ตาย <laughs> นะครับผม โอเค ต่อไปนี้มันเป็นแบบว่าเชือกนะครับ เฮ้ย Endermite เหรอ Endermite มาอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อยาอยา อยาอยาก็อันนี้คือ swap pearl นะครับ ก็ถ้าเราปาไปโดนแบบม็อบหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะสลับตำแหน่งนะ เดี๋ยวลองพามาเดี๋ยวผมลองปาไปหาหมูนะครับปุ๊บ มันจะสลับหรือเปล่านะ โชะ ไม่เหรอ เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ Ender Pearl แล้วก็เชือกใช่ไหมอ่ะ ผมลองแกะตรงนี้แล้วกัน จะสลับได้หรือเปล่านะ เฮ้ยชุบ โปะ อ่า สลับปะวะ เออ ช่างมันเถอะนะครับผม ต่อไปปุ๊บ อ่า นี่เป็น soul sand นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค ก็จะได้ Curse Pearl ครับผมปึ๊บ ก็ลองโยนไปดูครับ เหมือนแบบว่ามันจะได้ slow ใช่ไหมปึ๊บ อ่า <laughs> ก็เราจะได้ slow สามนะครับ ซึ่งเอ่อมันดีไหมนะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดีไหมนะครับ อันนี้ แต่มันอาจจะใช้แบบในบางสถานการณ์ได้นะครับผม แต่ตอนนี้เลือดเหลือแค่นี้ผมว่าตายเถอะนะ ตายเถอะ โอเค ต่อไปนี้เป็น Ender อันนี้เป็นแอปเปิลทองแบบเป็นชาร์จเลยนะครับผม ปึ๊บ อ่า ก็ดูดิ นี่ครับผมก็จะเป็น เป็นแบบรูปเหมือนแอปเปิลนะครับ แต่เป็น Ender Pearl นะ มาลองปาเลยครับผม ปึ๊บ อ่า ก็หูยได้สี่สถานะเลยนะครับ ก็จะเป็น regen สองนะครับผม Absorption สี่ Resistance แล้วก็กันไฟนะครับผม ก็คือแบบถึกทนเลยฮะ จังหวะนี้คือแบบอะไรก็บวกได้หมดนะครับผม เหมือนแบบเป็นการอ่าแบบ warp ไปแล้วก็แบบพร้อมบวกพอดีเลยอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับ Apple นี้ เอ้ยสำหรับ Ender Pearl นี้ ต่อไปเป็น ที เอ็น ที ครับผม ชืบชืบ อ่าลืมไปนะครับ มันต้องใช้ firework กับ ที เอ็น ที อย่างนี้ ไอ้ fire charge นะครับ แล้วก็ Ender Pearl ฟึบอ่า มาแล้วครับผม อู้ครับหกอันเลยนะครับ มาลองโยนดู fireball นะครับปึ๊บ ตุ่ม นี่ ก็จะปาไปแล้วมันระเบิดนะครับ แต่เราจะไม่เสียเลือดนะ เออ นี่ก็ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันที่หมู่บ้านแล้วกัน เผื่อแบบลุงคิดถึงอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็โยนไปแล้วผมจังหวะนี้ ระเบิดตุ้มนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้รับ damage ครับ ค่อนข้างดีเลยอันนี้นะครับ ชืบ <laughs> เป็นการแบบระเบิดนะครับอ่าแบบเหมือนเราจะจะเข้าไปบวกกับตัวอะไรก็ปานี้เข้าไปเลยก็ได้ครับผม คือเราไม่โดน damage อยู่แล้วนะครับ นี่ iron golem เหรอก็มาดิครับก็มาดิครับตุ้มนะฮะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนีก่อนแล้ว <laughs> นี่ตอนแล้วตอนนี้สู้ไม่ได้นะครับ โอเคผมว่าผมไม่ควรจะยุ่งนะครับเอ้ยบวกเลยแล้วกันมาดีเออ โอเคกลับมาตรงนี้นะครับต่อไปสุดท้ายนะครับก็จะเป็น honey นะครับผมหรือว่า น้ำผึ้งนะครับผมก็ Ender Pearl อยู่ไหนอะเอามาโอเค Ender Pearl ฟึบนะครับโอ้ครับสิบหกอันเลยนะครับเขาบอกว่าอ่าอันนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่โดน damage แบบเวลา warp นะครับผมฟึบอ่านี่ไงเออไม่โดน damage จริงด้วยนะครับแล้วก็มันจะเป็นเหมือนแบบเลอะน้ำผึ้งหรือเปล่านะก็เหมือนแบบว่าเราเอ่อมีแบบน้ำผึ้งนะคอยแบบซับ damage ให้อะไรเงี้ยอ่าแบบเราก็จะไม่เจ็บนะครับก็ปาไปเรื่อยๆนะครับผมแบบนี้โชว์ ฟึบนะครับผมก็ตามทางก็จะมีเป็นน้ำผึ้งหยดด้วยนะครับอ่าค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวฟึบไป ไป ไหนๆก็มาแล้วครับมาป่วนได้ไหมนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอเอาไอ้นั่นมาเล่นดีกว่าค่อนข้างจะติดใจ Ender Pearl นี้ครับผมฟึบฟึบอ่า โอเคเสร็จแล้วผมจะ warp ไปหมู่บ้านครับเดี๋ยวจะไปถล่มเดี๋ยวผมจะไปถล่มกับ iron golem นะครับผมมาสิบหกอันไม่รู้สู้ไหวหรือเปล่าแต่มาลองดูกันนะครับผม อยู่ไหนฮะอยู่ไหนอ่าตรงนี้เหรอก็มาดิครับอืมระเบิดไปหนึ่งทีสองทีสามทีเออโอ้โหตายครับผม มันช่างรุนแรงจริงนะครับผมสำหรับแรงระเบิดนี้อือหือแล้วคือแบบว่าไร้เทียมทานนะครับเอ้ย คือถึงบอกเราถึงเราจะไม่โดน damage แต่ผมก็ว่าโดนอยู่ดีนะจากแบบ เหมือน warp ไปเงี้ยโดนระเบิดหรือแบบตกมาจากที่สูงอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ก็เจ็บได้เหมือนกันนะนี่ฟืบ ตุ่มนะครับผมอ่า ปึ๊บ โอ้โหอ่ะโอเคใกล้ตายละมาผมลองโยนขึ้นฟ้าเลยดิปึ๊บเสร็จแล้วลงมาจะเป็นยังไงนะเฮ้ยอืมประมาณนี้ครับผมไป <laughs> ตายนะครับก็ถ้าใครสนใจอยากเอา Data Pack นี้ไปเล่นนะครับผมลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสวัสดีสวัสดีครับผม